สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องรักฟ้าชอบวาดรูปกันอีกแล้ว
有你在
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
，Baby you are my。
อ่า แล้ววันนี้เราก็จะมากลับมาเล่นไอเดนกันนะทุกคนก็ เป็นไงฮะทุกคนสบายดีกันไหม ก็ตอนนี้ก็สบายดีนะทุกคนก็ตอนนี้เปิดเทอมแล้วทุกคนก็น่าจะเรียนหนักกันนะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมให้ทุกคนดูกันนะทุกคนก็ ก็ไม่ต้องถามนะทุกคนว่าเรามาเล่นเกมเพราะอะไร นี่ไง เพราะกิจกรรมนี้เลยนะทุกคนก็ถามว่าเราจะเติมไหมไม่ แต่ว่ามาเอา skin ฟรีกันดีกว่า ก็ล่าวันนี้นะทุกคนเราก็จะมา ทำการ มาเอา skin ฟรีกันนะทุกคน กับการที่ไม่ได้เข้ามานานนะทุกคน ใครเชิญไม่รู้ช่าง อ่ะ เราจะมาเอา skin ฟรีกันนะใช่ไหมทุกคน ก็ มาเล่นเกมกันนะทุกคน ครั้งนี้จะเอาตัวฉี่ไปนะทุกคน ฉี่พารอดหรือพาซวยนะทุกคน อ่ะ ไปดูกัน อาฉีอาฉีอยู่ไหนอาฉี ฉี่มาแล้ว อ่า ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมเลยนะทุกคน บ๊ายบายอู้เลย ก็กลับกันก็เข้ากันมาแล้วนะทุกคนกับ โรงพยาบาลพาไพรนะทุกคน ก็ เออมาเล่นฉีในรอบสิบปี <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นในรอบประมาณ เฮ้ยเราก็ไม่ได้เล่นไอเดนนานมากนะ ก็น่าจะประมาณ สองปีหรือไม่ก็หนึ่งปี หนึ่งปีเลยหนึ่งปี ที่ไม่ได้กลับมาเล่นไอเดนนะทุกคน ก็กลับมาเล่นแล้วนะทุกคนก็ ไม่น่าจะถึงสองปีแล้วมั้ง ฮะ หรือว่าไม่ถึง เราเล่น เราเล่นคุณหมอเอมิลี่ไปตอนนั้น ตอนปีพศ สองพันยี่สิบสี่อยู่นี่ ก็น่าจะประมาณหลายเดือนอยู่นะทุกคน ก็ นั่นแหละนะทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ปั่นพะ เฮ้อ เฮ้อ คุณเจนี่นะ ขอเรียกเขาว่าเจนะทุกคนก็ คุณ เขาชื่ออะไรนะ ฆาตกรคนนี้ชื่อว่าอะไรนะ จำไม่ได้นะทุกคนก็ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนกันก่อน ก็น่าจะมีคนไปช่วยละมั้ง ก็ไม่ต้องไปช่วยหรอกช่างเขาไป <laughs> ปั่นไฟดีกว่า เฮ้ยพอมองเป็ดตัวเองแล้วมัน มุ้งมิ้งน่ารักซะจริงๆเลย ก็ไม่ได้กลับมาเล่นนานนะทุกคนก็ไปรู้มาว่าเขาแจก skin อูฉาง <laughs> skin อูฉางอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนก็ ไม่ได้เล่นนาน เลยไม่ได้กดมารับเลยนะทุกคนก็มารู้ทีหลังนะทุกคนก็ อย่างนี้แหละ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามารับ skin ของคุณฟาโรเลดี้กันดีกว่า มันไม่คิดจะมีใครไปช่วยเพื่อนจริงๆหรอ ทำจริงๆเถอะ แล้วเราอยู่ไกลขนาดนี้ไง เพื่อนปล่อยตัวไป <laughs> รอดแล้วคนสวนรอดแล้ว ก็ปั่นชิวๆ นี่แหละตัวจุกตัวจุกไม่ไม่ได้จุกนะทุกคนแต่ว่าตัวจุกได้ปั่นแต่ว่าตัวปั่นได้จุกนะทุกคนก็ประมาณนี้ ก็คนสวนก็ถูก จับไปนั่งแล้วโคตรดี นักเชิดหุ่นนี่เราไม่สามารถที่จะฮิวให้เขาได้นะเพื่อนบ๊ายบาย ขอโชคดีแล้วก็ขอให้โดนทันจับไวๆด้วย <laughs> รอเล่นรอเล่นรอเล่นเพื่อน ก็มาปั่นกันต่อนะทุกคนก็ เราไม่ได้จุกนะทุกคนก็ประมาณนี้ แล้วแล้วเมื่อไหร่จะได้จุก อาฉีเธอรู้สึกว่า เธอจะได้จุกไหมอ่ะ ฉันว่าฉันไม่น่าจะได้จุกนะ ตอนนี้ฉันได้ปั่นอย่างเดียวเลยเนี่ยเออ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เจ๊ เจ๊ มาทำไมฮะ จะบิงปะเนี่ย เจ๊กะบิงปะเนี่ยเจ๊กะบิงเหรอ โอ้ อย่ามาเล่นกันแบบนี้สิ อ่าเป็นไงเป็นไงเก่งเก่งเก่ง โอ้ย <laughs> ทุกคน เราเข้าใจแล้ว <laughs> เข้าใจแล้วคราวหลังจะไม่บ่นว่าอยากจุก ก็ จะร้องไห้นะ จะร้องไห้มากเลยตอนนี้ เสียใจมาก เราจะเป็นลายต่อไปหรือเปล่า เฮ้ยเจ๊ก็วับไปแล้ว อ้า จับเวลาซะด้วยมันน่ากลัวมาก นักเขียนนิยายเขาจะมาช่วยเราแหละ เอิ่ม คุณคิดว่าเราจะรอดกันไหม นี่มันนี่แบบ อิวอิวอิว ฮิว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 เออ ห้องใต้ดินเลยเหรอ เราต้องแยกกันแล้วล่ะ ต้องมีใครคนหนึ่งปั่น แล้วก็ต้องมีคนคนหนึ่งไปช่วยนะ ก็คงต้องเป็น นักเขียนนิยายนะ เราปั่น ก็ปั่นไปเลย บางทีอาจจะทำให้เกมพลิกก็ได้ <laughs> บทจะรอดไหมเนี่ย บทจะรอดต้องรอดฮะ บทจะรอดต้องรอด ปั่นไปก่อน ยังไงต้องรอด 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 เย้ย จะได้ไหมวะ โอ้โห โอ้ โอ้ เห็นแล้วเหนื่อยท้อมาก เพื่อนเลยเฟดยังเลยจะตายแล้ว <laughs> เว้ย เจ๊ ขอเครื่องนี้เสร็จได้ไหม หนูขอร้อง ขอร้อง ขอร้องนะเจ๊ ขอเครื่องนี้เสร็จนะ หนูขอเครื่องนี้เสร็จนะ หนูขอร้องเถอะนะ หนูขอเครื่องนี้เสร็จอะ หนูขอร้อง หนูอยากให้เครื่องนี้เสร็จ เฮ้ย โอ้โห ไม้ซะยาวมาก ขอบคุณที่ทำให้ เฮ้ย ตัวนี้โหดมากเลยอ่ะ เฮ้ย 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 จะปล่อยเหรอ หรือเขาไม่ได้จะปล่อยฟะ หรือเขาจะไปหานักเขียนนิยายก่อน และเขาก็จะปล่อยให้เราลุกเองใช่ไหม ก็ฮิวตัวเองไม่ก่อนนะทุกคนตอนนี้ ท้อมาก ท้อแท้ มาตัว สุดเลย ไม่ยอมไม่ยอม ยังไงเราก็ต้องกลับมาพลิก อ้าวเจ โคลงแล้วนะ ไม่อ่ะต้องรอดอ่ะต้องรอดอ่ะต้องรอดอ่ะ ไงก็ต้องทำให้เกมกลับมาพลิกได้ อือ เออ เออเกียรติยายลุกขึ้นมาปฏิเสธปฏิเสธ เราทำให้เกมพลิกได้ไว้เพื่อน ยกเว้นถ้าเราจะแห้งตายอะนะ แล้วเครื่องเมื่อกี้จะเสร็จแล้ว เออ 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 เฮ้ยเพื่ออะไรวะเจ๊ อะยอมแล้วยอมแล้วยอมใจ ยอมแล้ว อะยอมยอม เออ เออ รู้เลยรู้เลย เฮ้ย เฮ้ย เจ๊ปล่อยให้กินง่ายเหรอ เฮ้ยมันจะพาลงห้องวีไงก็ไม่รู้ ว่าแล้ว อ้าฮ่า ฮ่าฮ่า ไปแล้ว อ้าไปแล้วนะกินยาย ก็ประมาณนี้นะคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้รับ คุณสกินคุณฟาโรห์หรือยังนะ อ่ะเข้ามาในหน้านี้เรียบร้อยแล้ว อ่า เฮ้ยได้แล้ว อ่ะเรียบร้อย สกินคุณฟาโรห์มาแล้ว ก็เดี๋ยวไป เล่นกันให้ดูสักหนึ่งตาก็แล้วกันนะทุกคน อ่ะไปกันเลย อืมเป็นไง สกินคุณฟาโรห์มา ว อ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวเต็มๆให้ทุกคนดูนะทุกคนก็วันนี้ก็มารับ skin เฉยๆ เดี๋ยวจะมา อ่ะไปไปลองเล่นกันนะทุกคนว่า เป็นยังไงนะความสวยของ skin คาซูมิโยชิซาวะนั่นเองนะทุกคน ไป ก็เข้ากันมาแล้วเรียบร้อยนะทุกคน กับ skin ของคุณฟาโรเลดี้นะทุกคน ก็เข้าไปดูในเกมกันนะ อ่าเออ แล้วทำไมต้องได้ด่านใหญ่อะไม่อยากจุกเยอะแบบนี้ โห skin สวยมากทุกคน นี่ skin เขาก็จะประมาณนี้เลยนะ เออ หวัดดีอะไร ก็ ใจมันเต้น อยากจุกไงรอเลย รอ มาแล้วเข้ามาแล้ว มาแล้ว อยากจุกให้ทุกคนดู โอ้ย เฮ้ย มันโดนได้ไง เฮ้ย เฮ้ยเหมือนบอทเลยว่ะ โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นรู้ร้อนรู้ร้อน ใจเย็นโอ้ จะรอดไหมวันนี้ ไม่น่าเลยไม่น่าเลย พี่เขาทำอะไรของเขาปะ อ่ะ เรามาวนตรงนี้กันยาวๆเถอะ เออ จะรอดไหมเนี่ย ฮ่าฮ่า ฮ่าอือ ตรงนี้พอวนได้ยาว เฮ้อ นี่ไง ฉีกก่อนฉีกฉีกนี้ฉีกนี้ ฉีกนี้ ฉีกนี้ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น ขอโทษนะเพื่อนขอลากมาหา ตรงนี้ไม่ต้องมีใครจุกอะเราจุกคนเดียว มันมาแล้ว เออ อยากได้มาก เฮ้ยไหนอะ ไหนวะ เฮ้ย เดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่นะ โอ้ย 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 ไล่อะไรนักหนา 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 โห ไหนวะเออตามมาแล้วตามมาแล้ว จะรอดไหมนี่ <laughs> ขอร้อง โอ้โห แล้วมีอันนี้ด้วย เฮ้ยเพื่อนจุดแล้ว เขาจุดแล้วอย่างเงี้ยไม่ลอยเราตัว แค้นเรามาจากไหนฟะ ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว ไม่รู้ว่าบอทหรือเปล่าแต่ว่า แต่ว่าตีแปลกๆอะตีแปลกมาก ก็อย่างน้อยก็ รอดมาได้ยังไม่ถูกจับนั่งเก้าอี้นะ ก็ยังไงก็ต้องได้ออกอะครั้งนี้ต้องได้ออกอะ อยากออกต้องได้ออกนะ ต้องได้ออก ต้องได้ออก โอเค กันตานี้ก็ได้ออกนะ อ่ะออกสักหน่อย แล้วนะนายอีฟ นะนายอีฟ เป็นไงปะ หยุดตามฮันเลย โอเค อธิบายไม่ถูก ก็ ก็เป็นอย่างนี้นะทุกคนก็สำหรับ skin ของคุณฟาโรเลดี้นะ แล้วก็ อาฉีวันนี้ พาซวยไหมก็พาซวยนะทุกคน ก็ ก็ประมาณนี้นะทุกคนกับ skin ของคุณฟาโรเลดี้นะ ถ้า skin ของฟาโรเลดี้นะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ใครชอบหรือไม่ชอบตรงไหนก็ คอมเมนต์มาได้นะทุกคนก็ บ๊ายบายแล้ว ครั้งหน้าจะมารีวิว skin ของคุณฟารุไฟไฟฟ้าฟาโรเลดี้อย่างเต็มๆนะทุกคนอ่ะ บ๊ายบาย